You are listening to Geek Forever podcast. Open your world with technology. This is Geek Monday.
สวัสดีครับ ผมดล ธราดลจากด.ดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับรายการที่จะมาเล่าเรื่องราวทางเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับรวมถึง case study ทางธุรกิจนะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Monday นะครับแต่ว่าใน EP นี้เนี่ยผมขอมาพูดถึงเรื่องราวที่กำลังมีความน่าสนใจเป็นประเด็นกันอยู่ ซึ่งนั่นก็คือการอัปเดตความสามารถใหม่นะครับของบริษัทของ Elon Musk นะครับนั่นก็คือNeural Link ที่กำลังมีความก้าวหน้าครั้งสำคัญมากๆนะครับเป็นการอวดผลงานครั้งสำคัญเลยนะครับของ Elon Musk ที่เป็นการเปิดเผยความคืบหน้าของโครงการ Neural Link นะครับบริษัทใหม่ของเขาที่เป็นการเชื่อมต่อ interface ระหว่างสมองและคอมพิวเตอร์หรือเครื่องจักรกลที่จะปฏิวัติวงการแล้วก็เป็นก้าวที่สำคัญนะครับที่จะทำให้มนุษย์เราเนี่ยต่อสู้กับความสามารถของ AI ที่นับวันเนี่ยยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต้องบอกว่าผมเคยเขียนบล็อกเรื่องนี้ไปหลายโพสต์แล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Neural Link นะครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ซะส่วนใหญ่นะครับเป็นวิสัยทัศน์ของ Elon Musk กับอุปกรณ์ใหม่ตัวนี้นะครับซึ่งในวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา Elon Musk ได้ขึ้นเวทีใหญ่ในสำนักงานของ Neural Link นะครับเพื่อเปิดเผยต้นแบบ V2 ของเครื่องนะครับที่รุ่น V2 เนี่ยจะบรรจุอิเล็กโทรดมากถึง 1,024 ตัว แล้วก็จะใช้เพียงแค่การสัมผัสกับเปลือกผิวเปลือกนอกของสมองมนุษย์เพียงเท่านั้นนะครับถือว่ามันเป็นก้าวสำคัญมากๆนะครับกับเทคโนโลยีดังกล่าวนี้นะครับหลายๆบริษัทก็กำลังพัฒนาเทคโนโลยีในส่วนนี้อยู่ความหวังของ Elon Musk เองเนี่ยก็จะมาช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของการพิการนะครับการตาบอด หูที่ไม่ได้ยินนะครับหรือว่าใช้ในการมอนิเตอร์ค่าต่างๆของมนุษย์นะครับต้องบอกว่าเทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยอย่างพวก device ต่างๆเช่น Fitbit เองนะครับที่หรือว่า Apple Watch นะครับที่กำลังพัฒนาอุปกรณ์ที่ใช้ตรวจจับเกี่ยวกับร่างกายของเรานะครับแต่ว่ามันก็เป็นเทคโนโลยีที่สัมผัสกับส่วนนอกของร่างกายเราเท่านั้นนะครับแต่ว่า Elon Musk เนี่ยได้มองไปไกลกว่านั่นก็คือการฝังชิปหรือคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้าไปในสมองมนุษย์นะครับเพื่อทำการสื่อสารกับสมองนะครับซึ่งหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะอ่านจิตใจของเราได้นะครับคอมพิวเตอร์สามารถที่จะเราเพียงแค่คิดนะครับคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำตามความต้องการของเราได้รวมถึงอาจจะไปถึงขั้นที่เรียกว่าการบันทึกการอัปโหลด memory ต่างๆนะครับที่เป็น device ที่เป็นซิลิคอนเนี่ยเข้าไปยังร่างกายมนุษย์ที่เป็นชีวภาพได้นั่นเองนะครับต้องบอกว่าเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่มากๆของ Elon Musk นะครับแต่ว่าก็ต้องบอกนะครับว่า Elon Musk เนี่ยมีความฝันแต่ละอย่างเนี่ยยิ่งใหญ่ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปอยู่บนดาวอังคารการสร้างรถไฟฟ้าการสร้างไฮเปอร์ลูปซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยตอนแรกมันก็เป็นไอเดียเพียงแค่เพ้อฝันนะครับแต่ว่า Elon Musk ก็เชื่อว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดของตัว V2 ที่ปล่อยออกมาของตัว Neural Link เนี่ยอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยจะใช้อิเล็กโทรดเพื่อเชื่อมต่อกับชิปที่มีชื่อว่า Link 0.9 นะครับเป็นชิปขนาด 23 มม คูณ 8 มม นะครับแล้วก็จะเสียบเข้ากับรูเล็กๆนะครับที่เจาะเข้าไปในกะโหลกศีรษะของผู้ป่วยเป็นตัวที่ใช้ในการรวบรวมสัญญาณต่างๆนะครับจาก ร่างกายของมนุษย์นั่นเองนะครับโดยข้อมูลเนี่ยจะมีการส่งข้อมูลได้ความเร็วในระดับเมกะบิตต่อวินาทีนะครับและด้วยเทคโนโลยีทางด้านแบตเตอรี่นะครับต้องบอกว่าทาง Elon Musk เองเนี่ยก็มีบริษัทพื้นฐานที่พัฒนาเทคโนโลยีทางด้านแบตเตอรี่อยู่แล้วด้วยนะครับซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยยังไงมันก็ต้องใช้แบตเตอรี่ในการทำงานซึ่งมีข่าวมาว่า แบตเตอรี่ใหม่เนี่ยสามารถใช้งานได้แบบเต็มวันนะครับแล้วก็ผู้ใช้เนี่ยสามารถชาร์จไฟได้ในขณะนอนหลับนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าการเปิดเผยครั้งสำคัญนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการปฏิวัติวงการแพทย์เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเมื่อ ตัวชิปตัวนี้เนี่ยสามารถวัดอุณหภูมิวัดความดันและการเคลื่อนไหวของผู้ป่วยนะครับซึ่งอาจจะให้คำเตือนล่วงหน้านะครับเกี่ยวกับอาการหัวใจวายหรือโรคหลอดเลือดสมองซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่สำคัญที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ในลำดับต้นๆของโลกเราก็ว่าได้นะครับเราเห็นได้ว่าจากข่าวที่มีอยู่มากมายนะครับทั้งดารานักแสดงหรือว่าคนดังๆในวงการต่างๆนะครับก็มีการเสียชีวิตจากโรคภัยเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหัวใจวายหรือหลอดเลือดสมองตีบนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมีสิ่งที่สามารถที่จะแจ้งเตือนได้แบบทันทีทันใดว่าร่างกายเราเนี่ยมันไม่ไหวแล้วนะครับมันกำลังจะหัวใจวายหรือว่าเส้นเลือดมันกำลังจะตีบนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของโลกเราเลยก็ว่าได้นะครับเราสูญเสียบุคลากรคนสำคัญไปหลายคนมากๆนะครับที่เสียชีวิตด้วยโรคดังกล่าวนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าเทคโนโลยีตัวใหม่นี้เนี่ยถือว่าเป็นการพลิกอุตสาหกรรมเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเมื่อมันสามารถที่จะฝังเข้าไปในชีวภาพหรือว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยมันก็สามารถที่จะวัดค่าต่างๆได้ดียิ่งกว่าการที่เราจะ ใช้อุปกรณ์อย่างที่มาเชื่อมต่อข้างนอกนะครับผ่านข้อมือการวัดผ่านสายรัดหัวใจนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ ใช้เชื่อมต่อกับส่วนนอกของร่างกายนะครับแต่ว่าการเชื่อมต่อกับภายในร่างกายเนี่ยมันให้ข้อมูลที่มากกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันสามารถติดตัวเราไปได้ตลอดเวลานะครับเพราะว่ามันฝังอยู่ในสมองเรานั่นเองนะครับซึ่งความน่าสนใจก็คือส่วนของเรื่องของความดันนะครับเราจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่อุปกรณ์ที่อย่างเช่น Fitbit หรือ Apple Watch เองเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะวัดเรื่องของความดันได้อย่างแม่นยำพอนะครับแต่ว่าการฝังเข้าไปข้างในเนี่ยมันก็อาจจะทำให้อ่านค่าพวกนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าความดันนี้ก็เป็นสาเหตุของหลายๆโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงหรือว่าโรคเส้นเลือดในสมองตีบต่างๆเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มาจากปัญหาเรื่องของความดันของผู้ป่วยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะประมาทกันนะครับไม่ไปเช็คร่างกายคิดว่าตัวเองยัง แข็งแรงนะครับแต่ว่าข้างในร่างกายเราเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้นะครับแต่ว่าการใช้อุปกรณ์ที่สามารถที่จะฝังเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันก็จะช่วยให้มอนิเตอร์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ในอนาคตนั่นเองนะครับต้องบอกว่าถือว่าเป็นการปฏิวัติวงการแพทย์ที่น่าสนใจมากๆนะครับหากอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยออกมาใช้งานได้จริงแต่ว่าในการสาธิตในการทดลองครั้งนี้นะครับมัดได้เปิดเผยการทดลองโดยทดลองกับหมู 3 ตัว ซึ่งมีชื่อว่าจอยส์แล้วก็เกอร์ทรูดนะครับแล้วก็โดโรธีนะครับโดยจอยเนี่ยไม่ได้รับการปลูกถ่ายส่วนโดโรธีเนี่ยได้รับการปลูกถ่ายแต่ว่าทำการถอด ส่วนประกอบออกไปในภายหลังนะครับส่วนเกอร์ทรูดเนี่ยได้รับการปลูกถ่ายแล้วก็อุปกรณ์ตัว Neural Link เนี่ยก็ยังฝังอยู่ในตัวของมันนะครับเพื่อนำข้อมูลมาเปรียบเทียบผลกระทบจากทั้ง 3 ตัวอย่างว่า มีสุขภาพดีมีสุขภาพที่ปกติหรือไม่นะครับหลังจากใส่อุปกรณ์เหล่านี้ไปเพื่อเปรียบเทียบการทำงานกับ หมูที่ไม่ได้ใส่หมูที่ใส่และถอดแล้วก็หมูที่ยังใส่อยู่นะครับซึ่งก็พบว่าได้ผลการทดลองที่น่าสนใจมากๆนะครับที่ ร่างกายของหมูเหล่านี้ก็ยังแข็งแรงดีอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทาง Neural Link เนี่ยได้ทำการทดสอบกับหนูไปแล้วนะครับซึ่งในหนูเนี่ยผลลัพธ์ค่อนข้างดีเยี่ยมมากๆนะครับเพราะว่ามัสเคยออกมากล่าวว่าลิงเนี่ยสามารถที่จะควบคุมคอมพิวเตอร์ด้วยสมองหนูได้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ทฤษฎีของเขานะครับว่ามันสามารถทำได้จริงนะครับซึ่งในการทดลองกับผู้ป่วยที่เป็นมนุษย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเฟสต่อไปของ Neural Link นะครับที่จะมาทดสอบกันนะครับว่ามันสามารถที่จะใช้กับมนุษย์ได้จริงๆหรือไม่นะครับซึ่งที่มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาเนี่ย Neural Link เนี่ยสามารถที่จะติดตั้งโดยได้รับการออกแบบมาในการปลูกถ่ายได้อย่างสมบูรณ์นะครับซึ่งมีการเปิดหนังศีรษะออกมาแล้วก็เอาส่วนหนึ่งของกะโหลกออกแล้วก็ใส่อิเล็กโทรดเหล่านี้เข้าไปนะครับพร้อมชิปคอมพิวเตอร์แล้วก็ปิดลงไปนะครับมันเป็นการผ่าตัดปลูกถ่ายแบบง่ายๆนะครับไม่ได้ฝังเข้าไปลึกถึงชั้นสมองของเรานะครับเป็นการหลบเลี่ยงการตกเลือดนะครับที่ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ซึ่งเช่นเดียวกับ Fitbit Apple Watch และก็เทคโนโลยีอุปกรณ์สวมใส่อื่นๆที่มีอยู่ในตลาดขณะนี้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับเป็นอุตสาหกรรมที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับแล้วก็มัสเนี่ยเห็นประโยชน์ของสุขภาพนะครับนอกเหนือจากการที่จะนำมาใช้เพียงแค่สื่อสารคอมพิวเตอร์กับสมองโดยตรงนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันช่วยเหลือผู้ป่วยได้อีกมากมายแล้วก็ถ้าพวกเขาเนี่ยสามารถทำให้มันสามารถใช้งานง่ายแล้วก็ฝังเข้าไปได้ง่ายๆเนี่ยก็จะทำให้ ถือเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่น่าจะเป็นอุปกรณ์ยอดนิยมในอนาคตนะครับมนุษย์เราเนี่ยอาจจะฝังชิปกันเป็นเรื่องปกติในอนาคตนะครับแล้วก็อุปกรณ์เหล่านี้ก็ต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานใหม่ของอาจจะเป็นวงการแพทย์เลยก็ว่าได้นะครับต่อไปเนี่ยลองคิดถึง business model ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้ามีการเปิด Open นะครับเราก็อาจจะสามารถที่จะใช้กับคลินิกต่างๆโรงพยาบาลต่างๆสามารถที่จะมาเชื่อมต่อข้อมูลเหล่านี้ออกไปได้นั่นเองแล้วก็ทำให้แพทย์เนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์โรคต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นการเตือนนะครับสิ่งการเตือนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่ค่อยเชื่อ ส่วนที่บางครั้งการตรวจเลือดตรวจที่ไม่ละเอียดเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยเชื่อถือนะครับเราอาจจะประมาทในเรื่องของร่างกายของเรานะครับแต่ว่าอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยตระหนักถึงภัยอันตรายของโรคภัยไข้เจ็บมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโรคที่ฆ่าชีวิตมนุษย์เราไปมากมายนะครับอย่างโรคหัวใจวายหรือโรคหลอดเลือดสมองตีบนั่นเองนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกฝ่ายจะเห็นด้วยซะทีเดียวนะครับเพราะว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเว็บไซต์ทางด้าน medical อย่าง Stat News นะครับที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมทางการแพทย์เนี่ยได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นใน Neural Link นะครับโดยมีอดีตพนักงาน 5 คนมาบรรยายวัฒนธรรมภายในขององค์กรที่ดูเหมือนจะมีความวุ่นวายแล้วก็มีความกดดันมากๆนะครับแล้วก็มีการให้รายละเอียดเกี่ยวกับระยะเวลาที่เร่งด่วนนะครับโดยเฉพาะการที่มัสเข้ามา control เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะหวังผลโดยเร็วนะครับแล้วก็ มีการผลักดันให้เทคโนโลยีเนี่ยก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเกินไปนะครับส่งผลให้การทดลองในสัตว์บางส่วนเนี่ยล้มเหลวนะครับซึ่งมีอดีตพนักงานคนหนึ่งได้กล่าวว่า Neural Link เนี่ยได้ย้ายการทดลองจากหนูไปสู่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยเร็วกว่าที่คาดไว้ในวงการแพทย์เมื่อเทียบกับงานวิจัยอื่นๆนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าทาง Neural Link ก็ได้มาตอบสนองต่อบทความของ Stat News โดยบอกว่าข้อความเหล่านี้เนี่ย บางส่วนเนี่ยอาจจะไม่จริงนะครับแล้วก็หรือข้อความทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นเท็จทั้งหมดนะครับซึ่ง Neural Link ก็ได้มาตอบโต้ในเรื่องราวดังกล่าวนี้ออกมาแล้วนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากนะครับมีคนทั้งเห็นด้วยแล้วก็มีหลายๆคนที่เป็นนักเทคโนโลยีรวมถึงแพทย์ที่ก็เห็นด้วยกับเทคโนโลยีของ Elon Musk นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าความสำเร็จของ Neural Link เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการโน้มน้าวให้มนุษย์เราเนี่ยไปติดตั้งชิปในสมองแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของกระแสประสาทของเรานะครับซึ่งแน่นอนนะครับการขายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการแพทย์ด้วยแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีด้วยนะครับมันไม่สามารถที่จะขายแบบแมสได้เหมือนอุปกรณ์อื่นๆนะครับที่เป็นอุปกรณ์สวมใส่ไม่ว่าจะเป็น Fitbit หรือว่า Apple Watch นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันเป็นมุมมองที่ยากมากๆนะครับในการขายแล้วก็มีหลายคนที่ออกมาตอบโต้ในประเด็นนี้อย่างเช่น Mac Newlon เนี่ย CEO ของ BrainCo เนี่ยได้กล่าวว่าแน่นอนนะครับมีกลุ่มผู้คนที่สนใจเทคโนโลยีนี้นะครับแต่ว่าดูเหมือนว่า Neural Link ของ Elon Musk เนี่ยมันเป็นการรุกราน ส่วนประกอบของร่างกายของเรามากเกินไปนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องยากนะครับที่จะทำให้ผู้คนยอมรับได้ในปัจจุบันนั่นเองนะครับแล้วก็ความเสี่ยงด้านความปลอดภัยรวมถึงปัญหาเรื่องสุขภาพของการปลูกถ่ายเนี่ยมันเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆนะครับกับ อุปกรณ์ตัวใหม่นี้ซึ่ง ทาง Neural Link เนี่ยก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมันปลอดภัยจริงนะครับส่วนซิดคูเดอร์นะครับผู้ก่อตั้งและ CEO ของ NextMind นะครับซึ่งเป็นคู่แข่งของ Neural Link เนี่ยได้กล่าวเสริมถึงปัญหาในการติดตั้งอุปกรณ์เหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาจจะมีการเกิดเชื้อนะครับเกิดการอักเสบแล้วก็ต้องมีการติดตามผลการผ่าตัดเพื่อปรับตำแหน่งของชิปเหล่านี้นะครับซึ่งเขาก็ให้เครดิตกับ Neural Link นะครับที่เป็นบริษัทที่กระตุ้นให้ผู้คนเนี่ยหันมาสนใจในส่วนของการเชื่อมต่อสมองกับคอมพิวเตอร์นะครับถือว่าเป็นบริษัทที่สร้างกระแสได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับซึ่งต้องบอกว่าผลงานที่ผ่านมาของ Elon Musk เนี่ยเขามองเพียงปัญหาใหญ่ๆของโลกเราเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานทดแทนการเดินทางในอวกาศหรือว่าโครงการใหม่อย่าง Neural Link นะครับซึ่งล้วนแล้วแต่ต้องใช้จำนวนเงินมหาศาลนะครับในการสร้างฝันของเขาเนี่ยให้สำเร็จขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามีความสามารถอย่างเหลือเชื่อนะครับในการหลอมรวมกันอย่างกลมกลืนของซอฟต์แวร์อิเล็กทรอนิกส์วัสดุและสมัยแล้วก็ประสิทธิภาพของคอมพิวเตอร์เพราะว่ามันคือพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ของ Elon Musk ที่ยากจะหาใครเทียบได้ในยุคนี้นะครับต้องบอกว่าทั้ง SpaceX Tesla หรือว่า Solar City หรือว่าไม่ว่าจะเป็นโครงการอย่าง Hyperloop นะครับมันเป็นโครงการที่ล้วนแล้วแต่อยู่ในอุตสาหกรรมที่มี Impact ต่อโลกเราอย่างมหาศาลนะครับต้องบอกว่าทุกสิ่งที่ Elon Musk ทำเนี่ยมีหลายคนเนี่ยเคยปรามาสไว้ว่าเป็นเรื่องที่เพ้อฝันนะครับไม่มีทางเป็นไปได้แต่ว่ามัสเนี่ยก็ได้พิสูจน์ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับว่าแม้จะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนหรือยากเย็นเพียงใดนะครับเขาก็สามารถทำมันให้เห็นเป็นผลประจักษ์ได้สำเร็จนั่นเองนะครับผมสำหรับใน EP นี้นะครับที่ว่าด้วยเรื่องราวของการอัปเดตของ Neural Link ของ Elon Musk นะครับผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราว ทางเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับสามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast นะครับตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube นะครับแล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพจด.ดล Blog กันด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ